ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC มื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะครับ ที่ 29 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ เอาเซียนนาดีกับสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ ครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับฝนตกเด้อครับเด้อทางภาคอีสานตอนบนนะครับ ครับพี่น้อง FC ท่านใดอยู่ภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับเด้อเพอฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง FC ครับบรรยากาศนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับรินปล่อยๆนะครับพี่น้อง FC ครับเทิงหนาวนะครับ อากาศหนาว ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีจะพาพี่น้องเฮานะครับมาตามลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC ครับผลงานของพ่อแต้มรอบที่แล้วนะครับก็หลุดไปนะครับพี่น้อง FC แต่ก็หลุดบ่โดนนะครับของพ่อแต้มนะครับ เป็นตัวหลักตัวเกณฑ์ เลขวิ่งก็ว่าได้นะครับพี่น้อง FC ส่วนมากจะเข้าดีนะครับพี่น้องที่เดินดีนะครับเลขวิ่งนะครับพี่น้องเฮาก็ ส่วนมากพ่อแต้มมักสิจับคู่ให้พี่น้องเฮา นะครับ บ่เข้านะครับ แต่ว่าเลข ที่พ่อแต้มโชว์มานะครับเลขวิ่งเลขหยังนี่ มันเข้าอยู่ตลอดแต่ว่าจับหลักให้บ่ถูกนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งให้ดีนะครับเลขวิ่งนะครับ หาตัวจับใส่ตัวอื่นอาจารย์อื่นสำนักอื่นก็ได้นะครับเนาะ ครับรอบนี้พ่อแต้ม โทรมานะครับส่งตัวเลขมานะครับให้เซียนนาดีว่า จังได๋ก็มาแท้แน่นอนเลขวิ่งนะครับเอา คันมาแท้แน่นอนพี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งให้ดีโดยเฉพาะเลขวิ่งเลขรูดนะครับพี่น้อง FC บางที่พ่อแต้มอาจจะจับคู่ให้เฮาบ่แม่นก็ว่าได้นะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮามาตามลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC ครับเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนนะครับเนาะ ครับผลหวยลาว ครับลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก761622นะครับ เลขล่างออก16นะครับพี่น้อง FC หาพี่น้อง FC สนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มฟรีนะครับ มีแนวทางให้พี่น้องเฮาบ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวนะครับแต่ว่าหวยฮานอย เซียนนาดีก็อยาก ลงให้พี่น้องเฮาอยู่แต่ว่าบ่มีเวลานะครับเดี๋ยว ขอเวลาจักหน่อยนะครับเพราะว่า มันต้องมี อุปกรณ์การเบิ่งหวยพร้อมนะครับ มีจอเบิ่งหวยพร้อมคำนวณหวย สิบวกหรือสิลบเนาะครับเนาะเฮาก็จังค่อยสิเฮ็ดวางให้พี่น้องเฮา แต่กี้แต่ก่อนนะครับเซียนนาดี ครับ ก็ วาง เลขหุ้นนะครับบ่แม่นลงอยู่ใน YouTube นะครับเนาะปล่อยเลขหุ้น หุ้นไทยนี่แม่นแม่นเวอร์เลยนะครับหุ้นไทยนี่ พี่น้อง FC ทาง บ้านเซียนนาดีแต่กี้เพิ่นลงทุนหวยหุ้นหวยฮานอยโอ้หวยหุ้นนะครับหวยหุ้นไทยนะครับเอาบ่ผิดนะครับ <coughs> ครับถ้ามีโอกาสก็จะลงให้พี่น้องเฮานะครับแม่นเด้อพี่น้อง FC หวยหุ้นไทยนะครับ มือหนึ่งนี่บ่พลาดนะครับ 2-3 งวดนี่บ่พลาดนะครับ หวยหุ้นมีจักรอบนะครับก็จะเข้าอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ครับรอบนี้นะครับ สิพาพี่น้องพาน้องเฮานะครับไปตามลาวพัฒนากับพ่อแต้มนะครับ ครับสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับ 0810521092 นะครับของเซียนนาดีพารวยนะครับ แอดไลน์เข้ามาแล้วเซียนนาดีสิเพิ่มเป็นเพื่อนเราก็ดึง เข้าในกลุ่มนะครับกลุ่มฟรีนะครับมีแนวทางหวยไทย หวยลาวนะครับเนาะครับเซียนนาดีเข้าไป ในห้องนะครับเพราะมันอากาศมันเย็นแห้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ แพ้อากาศไงนะครับ เป็นหวัดไงนะครับเข้าในห้องนะครับ ไปสรุปตัวเลขแนวทาง ของพ่อแต้มอยู่ในห้องจังค่อยเข้าไปชมนำกันครับ เอาของยังพันเจ็บพันนี่พี่น้อง FC ครับของหกอยู่นะครับ ครับงวดประจำวันจันทร์นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เด้อพี่น้อง FC วันหวยออกนะครับ ครับงวดประจำวันจันทร์นะครับ เอาเขียนวัฒนะเอาข้างนี้ก่อนนะครับพี่น้อง FC ตั้งกล้องอีกครั้ง ครับวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่29นะครับเดือนมกราคมนะครับ2567ลาวพัฒนา ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับพี่น้อง FC โอ้หนาวนะครับพี่น้อง FC ฝนตกมา บ่คือย่ำ ลงไห้ลงหน้าเด้อพี่น้อง FC อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงบ่อย ครับวิ่งรูด4กับ5ครับพี่น้อง FC 4กับ5ครับพ่อแต้มเน้นให้นะครับก็คือ5นะครับเลขวิ่ง ครับชุดประกบคู่นะครับ 4 กับ 5 ประกบกับ 7 8 9 ครับพี่น้อง FC ครับชุดประกบคู่นะครับ เอาพ่อแต้มว่างให้นะครับ ตัวเลข 6 คู่นะครับ มีตัวกันพร้อมนะครับ จับคู่นะครับ 57 นะครับ 58 นะครับพี่น้อง FC 59 นะครับ 47 48 49 ครับพี่น้อง FC ไปแบบด่วนๆนะครับ ครับกันนะครับ ติดเบิ้ลนะครับถามมาเบิ้ลนะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับ จะมี 44 กับ 55 ครับ ครับพอเตรียมว่าถ้ามาเบิ้ลนะครับ มาได้ 4455 นะครับ ลอง 4 นะครับ วิ่ง 5 ลอง 4 นะครับ ชุดประกบคู่นะครับ 4 5 ประกบ 7 8 9 นะครับ เอาพ่อแต้มเด่นให้นะครับพี่น้อง FC จะคู่นะครับเนาะเดี๋ยวเส้นนาดีเขาเบิ่งก่อน พ่อแต้มเน้นให้นะครับพี่น้อง FC 58 59 นะครับ เอาส่วนตัวรองก็อย่าประมาทเด้อพี่น้อง FC ตัวรองนะครับ ว่าเรียกเทียบเขาก็มาเทียบเบิ้งเนาะครับเนาะสำนักอื่น เพื่อบางที่ตัวเลขอาจจะมา ชนตัวรองก็ได้นะครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอเลยครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ พ่อแต้มนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเซียนนาดี ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยง เย็นนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับขอ อวยพรให้พี่น้องเฮา สุขุสุขคน โชคมันกับลาวพัฒนามื้อแลงนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ